14ตบริการเลยค่ะคันนี้มาดูกับคุณนายลูกค้าคันนี้ค่ะ stargazer นะลูกค้าคันนี้ตัว smart ค่ะรถ23 73นะลูกค้าพานรถซีรีเกออโต้คันนี้ลูกค้าเคสเปเชียลมีให้ค่ะออโต้เซฟมีให้ลูกค้ากุญแจแม่สองดอกน้ำมั่นใจไม่แท้ด้วยค่ะมาใช้งานมา16,000กว่าโลค่ะมีค่าภาษีประมาณลูกค้า 2,600 กว่าบาทตรวจสอบด้วยนะ ราคาเปิดอยู่ที่ 400,000 บาทตอนนี้แข่งขันราคาไปแล้วนะลูกค้าตรวจสอบราคาและหมายเลขคุณลูกค้าด้วยนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 424,000 แล้วค่ะได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ6 2 4 2 8ราคาไปแล้วค่ะ30ราคาไปแล้วค่ะ432,000ราคาไปแล้วค่ะ4,000ราคาไปแล้วค่ะ4 3 4 3 6ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้ากดต่อได้เลยนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 442,000ราคา6,000ราคาไปแล้วค่ะ450ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ452,000ราคาไปแล้วค่ะ452,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ452,000ราคา452,000นับ1
ออนไลน์
454ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ราคาได้เลยค่ะ454,000ราคา454,000นับ 1 4 5 6 5 8 6 0ราคาไปแล้วค่ะ2,400ราคาไปแล้วค่ะ466,000ราคาได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ466,000ราคา48ราคาไปแล้วค่ะ70ราคาไปแล้วค่ะ470,000แล้วนะสู้ต่อ
น้ำหนึ่งออนไลน์
bid ต่อได้เลยค่ะ472,000ราคาไปแล้วค่ะ472,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ472,000นับ1 472,000นับ2 472,000นะลูกค้าออนไลน์ป้าหมายเลข4,000ราคาไปแล้วค่ะ76ราคาไปแล้วค่ะ476,000ราคาได้มากกว่านี้
น้ำหนึ่ง น้ำสอง
bid ต่อได้เลย476,000นับ1 476,000นับ 2 478,000ราคา80ราคาไปแล้วค่ะ82แล้วค่ะ482,000ราคาสู้ต่อ
น้ำหนึ่ง น้ำสอง
bid ต่อได้เลยค่ะ482,000นับ1 482,000นับ 2 482,400ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ486ราคาไปแล้วค่ะ486,000นับ1 486,000นับ 2 486,000บาทนะที่ออนไลน์30734ค่ะ
น้ำหนึ่ง น้ำสอง ออนไลน์ น้ำหนึ่ง น้ำสอง ออนไลน์
8,000ราคาไปแล้วค่ะ90แล้วค่ะ409,000ราคาไปแล้ว490,000นับ1 490,000นับ2 492,400ราคาไปแล้วค่ะ494,000นับ1 494,000นับ 2 494,000ลูกค้า 96ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ498อิสมัยค่ะลูกค้า
น้ำหนึ่ง ออนไลน์ น้ำหนึ่ง น้ำสอง ออนไลน์
bid ต่อได้เลยค่ะ498ลูกค้าราคา498,000นับ1 498,000นับ2 500,000 บาทราคาไปแล้ว2,000ราคาไปแล้วค่ะ502,000
น้ำหนึ่ง ออนไลน์
502,000นับ1 502,000นับ2 502,000 บาทที่ออนไลน์30734นะสู้ต่อ
น้ำหนึ่ง สอง
bid ต่อได้เลยค่ะ502,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
502,000 บาทอะไรได้ไปใช้ไปหมายเลข30734 30734ประมูลได้ไปในราคา 502,000 บาทขอบพระคุณค่ะ